ด้านทองคำของเราค่ะ เช่นเคยก็มารอเราอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ นี่ขอต้อนรับค่ะ คุณฐิภาค่ะจาก YLG Bullion and Futures ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะสวัสดี
คุณมนต์ครับก็
ะ
ค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันแรกของครึ่งปีหลังนะฮะทีนี้เนี่ยจะเห็นว่าช่วงที่ผ่านๆมาเนี่ยทองคำแน่นอนว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่นักลงทุนเนี่ยให้ความสนใจค่อนข้างมากนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วก็ขณะเดียวกันนี้มีความผันผวนมากด้วยครึ่งปีแรกเนี่ยก็จะมีการช่วงราคาเนี่ยขยับอยู่ในช่วงระหว่างประมาณสัก
ค่ะ
เจ็ดแปดร้อย หรือเกือบเกือบพันหนึ่งนะปัจจัยหลายๆอย่างเนี่ยมันก็มีผลทั้งค่าเงินดอลลาร์เงินเฟ้อน้ำมันแล้วก็รวมถึงกองทุนด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อยากจะให้คุณมนเนี่ยช่วยสรุปนิดนึงว่าสถานการณ์ในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยมันมีปัจจัยอะไรที่มีผลต่อราคาทองนะฮะ
ค่ะ ก็อย่างที่ที่กล่าวมาตอนแรกแล้วก็คือว่าทองตัวหลักๆเนี่ยเวลาเราดูก็คือเราจะมาดูว่ากองทุนต่างๆ ตอนนี้มีการเข้ามาลงทุนเพิ่มมากขึ้นไหม
ครับ
อย่างกองทุนที่สำคัญที่สุดเลยตอนนี้ที่นักลงทุนทองควรจะต้องจับตามองก็คือกองทุน อี ที เอฟ
ครับ
อืมค่ะ
ก็คือกองทุน อี ที เอฟ เนี่ยก็คือจะเป็นกองทุน อี ที เอฟ Spider Gold คือเหมือนกับว่าเป็นกองทุนที่ลงทุนโดยใช้ทองเป็นตัวเอ่อเป็นตัว backup อีกทีนึง
ครับ
อืมค่ะ
ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไปดูย้อนหลังเนี่ยตั้งแต่ช่วงต้นปีจนถึงปัจจุบัน จะเห็นได้ว่าไตรมาสแรกเนี่ยมีการมีคนเข้ามาลงทุนในกองทุน
ครับ
อี ที เอฟ เนี่ยถึงประมาณเพิ่มจำนวนขึ้นถึงประมาณเกือบเกือบสามร้อยห้าสิบตัน แต่พอมา
อืม
อืม
ไตรมาสที่สอง
ค่ะ
ไม่มีเลย ไม่มี
เอ๊ะ
ฮะ
การไม่มีการเพิ่ม แต่ก็ไม่ได้มีการลดเหมือนกัน
อืม
อย่างนี้ก็จะทำให้เห็นว่าในช่วงช่วงแรกเนี่ยคนค่อนข้างค่อนข้างให้ความสนใจกับทองเข้ามาลงทุนเยอะ
ครับ
แ
ครับ
อืม
ต่พอช่วงไตรมาสสองเขาก็จะเริ่มรอดูสถานการณ์นิดนึงเพราะว่าอย่างช่วงไตรมาสสองความเหวี่ยงของราคาทองเองก็น้อยร้อนแรงน้อยกว่าช่วงไตรมาสแรกอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม ครับ
อืมค่ะ
แต่ว่าถ้าสมมติในแง่ของนักลงทุนเอง ถ้าสังเกตที่กองทุนนี้ถ้าเมื่อไหร่ที่เริ่มนิ่ง หรือว่าเริ่มมีการเทขายคืน
ครับ
ก็อาจจะเป็นทรายชี้นิดนึงว่าอาจจะเป็นช่วงที่ทองขยับลงนิดนึงหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะก่อนจะเข้ามาลงทุนก็ควรจะดูตรงนี้เป็นเป็นเป็นหนึ่งหลักเหมือนกัน
อืมค่ะ
อ๋อแสดงคุณมนมองว่าในสี่ปัจจัยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
กองทุนเนี่ยมีผลต่อปัจจัยราคาในครึ่งปีแรกมากที่สุดอย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
ค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นเป็นตัวหนึ่งเป็นตัวต้นๆเลยสำหรับนักลงทุนที่มอง
ฮะ อ่าตัวต้นๆครับ
อืมค่ะ
ครับ
ค่ะใช่แต่แต่นอกเหนือจากนี้เองก็ต้องมาดูตัว
ตัวต่อมา
ยู เอส ดอลลาร์ด้วยว่าเป็น
ครับ
อืม
ยังไงมีผลกระทบไหมแล้วก็ตัวยูโรด้วยว่ามีผลกระทบไหมอย่างช่วง
ครับ
ค่ะ
ช่วงต้นปีเนี่ยคนจะต้องเข้าไปดูที่ ยู เอส เยอะหน่อยหนึ่งว่าถ้าเกิดว่า
ฮะ
ยู เอส แข็งค่าขึ้นทองก็จะขยับลง
ครับ
ยู เอส ลงทองขึ้น แต่
อืม
อืม
ช่วงมาไตรมาสสองก็หันมาโฟกัส on ที่ยูโรแทน
ครับ
ก็คือยูโรก็จะไปกับทอง
อืม
พอยูโรขึ้นทองก็จะขึ้นยูโรทองลงทองก็จะลง แต่ก็ไม่ได้เสมอไปอีกเหมือนกัน
ค่ะ
อืม
แต่นี้ก็จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่คน เพราะว่าคนก็ถามว่าทำไม
อืม
ครับ
ก็ลองคิดง่ายๆอย่างสมมติว่าเรามีเงินอยู่หนึ่งร้อยบาท ในหนึ่งร้อยบาทที่เราจะมาลงทุนเนี่ยอาจจะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เราไปลงทุนที่หุ้น
ครับ
อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ลงทุนที่ ยู เอส อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ลงทุนที่ยูโร
ครับ
แล้วก็บางส่วนลงทุนที่ทอง
ค่ะ
ครับ
ดังนั้นพอเมื่อไหร่ที่มันมีปัจจัยไหนที่มันดี คนก็อาจจะถอนเงินจากอีกอันนึงมาลงทุนที่อีกอันหนึ่ง
อืม
อืม คือเป็นการบริหารพอร์ต
ได้
คือกระจายหลาย
ค่ะ
ๆ อย่างบริเขาเรียกว่ากระจายความเสี่ยงใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่แต่ปกติแล้วพฤติกรรมเนี่ยช่วง
ครับ
quarter ที่หนึ่งไตรมาสที่หนึ่งกับไตรมาสที่สี่เนี่ยราคาจะสูงสุด
ค่ะ
ครับ
ไตรมาสสองกับไตรมาสสามจะจะต่ำลงมาหน่อย เพราะว่าอะไร ไตรมาสที่หนึ่งกับไตรมาสที่สี่เนี่ยเป็นช่วงที่มี demand คือคนมีความต้องการใช้ทองจริงๆค่อนข้างเยอะเพราะว่าไม่ว่ามันจะมีเทศกาลเยอะเอ่อเทศกาลเทศกาลพวกเอ่อคริสต์มาสหรือว่าอะไรเงี้ยก็จะมีการจับจ่ายซื้อ
อืมคนจีนก็ตรุษจีน
ครับ
ซื้อเอ่อใช้สอยของทองก็จะทำให้ demand ทองเยอะ
ครับ
แล้วก็ตัวที่สองคือทองด้วยความที่ราคาจะค่อนข้างวิ่งไปด้วยกันกับน้ำมัน
อืม
อืม
ถ้าน้ำมันขึ้นทองขึ้นแล้วช่วงที่เป็น quarter หนึ่งกับ quarter สี่
ค่ะ
มันก็จะเป็นช่วงหน้าหนาวพอหน้า
ครับ
ค่ะ
หนาวก็จะมีการปริมาณการใช้น้ำมันก็จะค่อนข้างเยอะขึ้นด้วยอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้ราคาทองส่วนมากแล้วถ้าไปดูย้อนหลังเกือบทุกๆปี
อ๋อค่ะ
ครับ
จะเป็นไตรมาสหนึ่งกับไตรมาสสี่ที่จะราคาทองสูงสุด
อืม ถ้าเรากลับมาดูในบ้านเราบ้าง
ค่ะ ค่ะ
จะเห็นว่าช่วงปีก่อนเนี่ยนะฮะจะมีการที่นักลงทุนเนี่ย
ค่ะ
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 นอกจากจะเป็นนักลงทุนเนี่ยอาจจะเป็นเรียกว่าเก็งกำไรละ คือไปซื้อทองแล้วคือทองของก็ไม่มีนะ
อ่า
ได้ไปเป็นกระดาษแทนอันนั้นคล้ายๆฟิวเจอร์
กระดาษทอง
ค่ะ
เล็กๆ <laughs> แต่ว่าในช่วงต้นปีที่ผ่านมาก็มีบ้างเล็กน้อยเหมือนกันช่วงตรุษจีนเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ที่มีอาจจะเห็นว่าราคาทองเนี่ยค่อนข้างผันผวนและสูงขึ้นสูงขึ้น ก็เลยมีคนไปลงทุนทีนี้ถ้าเรามองภาพรวมครึ่งปีแรกเนี่ยถือว่าตลาดทองคำเมืองไทยเนี่ยเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยถือว่าคึกคักไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ถือว่าคึกคักไหมก็คึกคักแต่ว่าน้อยกว่าถ้าเทียบครึ่งปีแรกกับครึ่งครึ่งปีแรกของปีเอ่อปีเนี้ยกับครึ่งปีแรกปีที่แล้ว
ครับ ครับ
ถือว่าดีกว่า
ดีกว่า
อืม
ดีกว่าครึ่งปีแรกปีที่แล้วเพราะว่าปีที่แล้วตลาดทองเมืองไทยเพิ่งมาเริ่มคึกคักตั้งแต่เดือนเจ็ดไล่ลงมาก็คือครึ่งปีหลัง
อืม
ค่ะแต่ว่าถือว่าแต่ถ้าเทียบครึ่งปีนี้กับกับปลายปีที่แล้วก็ถือว่าน้อยกว่า
อืม ครับ
ค่ะ
ค่ะปลายปีที่แล้วปลายปีที่แล้วจะเห็นข่าวลงหน้าหนังสือพิมพ์ตลอดว่าวันนี้ขาดทองอีกแล้วแบบ
อืม
อืมอืมอืม
ว่าไปซื้อทองไม่มีขายหรือว่าเออได้เป็นกระดาษแทนแต่ช่วงนี้ก็จะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้
ฮะ ฮะ
คือเพราะเพราะว่าราคาทองมัน
ค่ะ เพราะว่าราคาทองด้วยแล้วก็เศรษฐกิจโดยรวมด้วย
อืมค่ะ
อืม คือช่วงนั้นนี่หลายๆสถาบันการเงินนี่มีข่าวล้มกันไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
ทำให้คนนี่ไม่มั่นใจในดอลลาร์
ด้วยใช่ใช่
ค่ะ
ไม่มั่นใจในหุ้นก็คืออาจจะมาซื้อทองกันมากขึ้น
ค่ะ ใช่ก็คืออย่างช่วงนั้นนี่คือภายในหนึ่งวันราคาทองขึ้นมาร้อยเหรียญ
ใช่
อือ
เนี่ยค่ะ
อืม
หือ
ค่ะ
คือหมายถึงว่าช่วงนั้นที่คนเขาต่อแถวต่อแถวกันเนี่ยราคาทองก็พุ่งกระฉูดกันเลยใช่ไหมเพราะว่า
หนึ่งคืนใช่ค่ะ ค่ะใช่เพราะว่า
ครับ
ดีมานด์มันสูงมาก
ช่วงนั้นก็คือมีสถาบันการเงินที่ล้มหลายที่พอพอพอเกิดเหตุการณ์นั้นปุ๊บคนก็หันมาลงทุนที่ทองช่วงนั้นคนก็มองว่าทองเป็น
อืม
safe haven เป็นที่ที่ลงทุนที่น่าจะปลอดภัยที่สุดเพราะว่า
ครับ
อืม
คุณได้เป็นสินทรัพย์กลับไป
อืมแต่จริงๆมันก็ชัดเจนนะเพราะว่าเราจะเห็นว่าช่วงนั้นนะพฤติกรรมของคนซื้อทองเปลี่ยนจากเดิมจะมีหลายๆคนซื้อไปเป็นทองรูปพรรณเอาไปใช้จับจ่ายใช้สอยหลายๆคนเริ่มจากเก็บตังค์
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
สมัยก่อนอาจจะมีเพื่อนบอกเออจะเก็บตังค์เก็บเป็นอะไรดีเก็บ
ฮะ
ค่ะ
เป็นทองทองรูปพรรณดีไหมทองรูปพรรณเก็บที่บ้านแต่
ฮะ
ค่ะ
นี้มันเสียค่ากำเนิด
ค่ะ
หลายๆคนเริ่มอาจจะเปลี่ยนและขอเก็บเป็นทองคำแท่ง
ใช่ค่ะก็พฤติกรรมคนก็จะค่อยๆเปลี่ยนอย่างเมื่อก่อนถ้าเราเดินตามท้องถนนเราจะเห็นคนใส่สร้อยทองต่างหูทอง
ใช่ไหม อืม
ครับ
จะเห็นค่อนข้างเยอะเดี๋ยวนี้ก็จะไม่ค่อยมีละก็จะไม่ค่อยนิยม
มันอันตรายด้วยไหมก็ทองก็อาจจะเป็นทองเก๊อะไรอย่างนี้
ก็ด้วยค่ะ อาจจะค่ะ
ทีนี้ถ้าถ้าคุณมนคุณมนจะมองว่าการลงทุนทอง
ค่ะ
ช่วงถัดๆไปเนี่ยนะจากจากครึ่งปีนี้ไปเนี่ยคุณมนลองอาจจะสรุปภาพรวมให้นิดหนึ่งได้ไหมครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ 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 ค่ะอย่างเออจะเห็นได้ว่าช่วงช่วงครึ่งปีแรกที่ผ่านมาเนี่ยทองมันขึ้นไปสูงสุดเกือบเกือบประมาณสักพันหนึ่งเออจริงๆประมาณสักพันนิดๆด้วยซ้ำ
ครับ ครับ ครับ
พันกับห้าเหรียญประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็จนถึงปลายปีโอกาสที่มันจะขึ้นไปทำไฮเดิมไหมก็ยังมีอยู่ก็ยังมองค่ะก็ยังมีอยู่เพราะว่า
ฮะ ยังมีอยู่นะฮะ
เรามองได้หลายอย่าง แต่คือถ้าเรามองในแง่ที่เป็นปัจจัยเศรษฐกิจโลกเราก็มองว่าเออเนี่ยอย่าง
ครับ
World Bank เพิ่งออกมาพูดว่าเศรษฐกิจโลกตอนแรกคือมองว่าปีนี้จะมีการขยายตัวแค่ลบ หนึ่งจุดเจ็ดแล้วก็ล่าสุดออกมา
ครับ
อืม
ประกาศว่าจะเป็นลบ สองจุดเก้า เศรษฐกิจอาจจะไม่ดีคนก็สงสัยว่าเอ๊ะแล้วคนจะมาลงทุนทองหรือเปล่า
ครับ อืม
แต่อีกแง่หนึ่งที่คนมองว่าเอ๊ะถ้ายิ่งเศรษฐกิจไม่ดีน่าจะเข้ามาลงทุนทองเยอะขึ้นเพราะมันเป็น
อืม อ๋อค่ะ
อื
safe haven แล้วถ้าเรามองในแง่ของ
ม
demand supply ง่ายๆอย่างตัวทองเนี่ยมันเป็นสินทรัพย์ที่มันมันมีจำกัด
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ปริมาณทองทำไมบางทีอยากจะซื้อทองเยอะๆแล้วทองหมดไม่มีขายต้องขายทองกระดาษ เพราะว่าปริมาณที่จะออกมาในตลาดแต่ละเดือนเนี่ยแต่ละเหมืองจะมียอดที่เขากำหนดออกมาว่าเดือนนี้ได้เท่านี้ เดือนนี้ได้เท่านี้
อืมคือเขาจำกัดเอาไว้เหรอคะ
ดังนั้น ใช่ก็คือเอ่อเป็นพวกนี้ผลผลิตที่เขาจะสามารถประมาณการผลผลิตที่จะสามารถขุดออกมาได้แต่ละเดือน
อืม ครับ
อืมค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นเมื่อไหร่ที่มันเกิดที่มันเกิด demand สูงขึ้นมากๆกว่า supply มันก็มันก็โชว์ให้เห็นแล้วว่าราคาทองเนี่ยมันก็จะมันก็จะผลักราคาทองให้สูงขึ้นได้อีกค่ะ
อืมราคามันจะขึ้น อื มค่ะ งี้คุณมนมองเหมือนว่าจริงๆมันมองได้สองแบบเนาะคือถ้าเศรษฐกิจดีขึ้นคนก็อาจจะมองว่าเงินมันจะเฟ้อ
ค่ะ ค่ะ
พอเงินเฟ้อปุ๊บคนก็มา hedge ที่ที่ตัวไอ้ตัวทองคำแทนหรือมองอีกแง่หนึ่งเหมือนกันคนอีกจำพวกหนึ่งอีกประเภทหนึ่งก็อาจจะมองว่าเฮ้ยมันไม่ดีละลงทุนในทองก็เป็น
ค่ะ
safe haven เหมือนกัน
ค่ะ นอกจากปัจจัยที่เป็นปัจจัยพื้นฐานพวก fundamental ทั้งหลายแล้ว มันต้องมาดูพวกตัวเลข
อืม
technical ด้วย
ครับ
ว่าแนวรับแนวต้านแต่ละช่วงอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ด้วยค่ะ
อืม
อืมค่ะ
มันก็จะช่วยในการประกอบในการตัดสินใจ
ครับ
คือเดี๋ยวนี้ดูยากเหมือนกันนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอย่างของเขาบอกว่าอะไรนะทองกับน้ำมันเนี่ยไปทิศทางเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
หลังๆเราเริ่มเห็นที่บอกว่าที่เราหลายอาทิตย์ก่อนเราบอกแล้วว่า
หลังๆใช่ ค่ะ
มันเริ่มไม่ไปทิศทางเดียวกันแล้วนะมันมีปัจจัยอื่นที่บอกว่ามันจะมีอะไรนะที่ตัวที่เราต้องหันมาดูละค่าเงินของยูโร
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตรงนี้มีผลการวิจัยออกมาว่ามันมากกว่า
มันมากกว่าแต่ว่า
มีผลมากกว่าทองมากกว่า
ค่ะนั่นก็คือแต่พอมาอาทิตย์นี้ที่มาถึงพอยูโรพอยูโร drop ลงมาอย่างเมื่อคืนนี้ค่ะยูโร drop ลงมาเยอะๆ ตัวทองดันไม่ drop
ฮะ
พอสักพักหนึ่งยูโรขึ้นทองขึ้นตาม
อืม
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ คือ
อืม
คือ
คือนอกจากตัวตัวเลขที่เป็น fundamental หลาย ๆ ตัวแล้วเราอาจจะต้องมาดู technical ด้วย
อืม
ครับ
ค่ะประกอบกันไป
ใช่ คือสมมติว่าสมมติว่าอย่างคืนก่อนหน้านั้นทออ่ายูโรมันลงวันรุ่งขึ้นราคาทองก็เปลี่ยนหรือยูโรขึ้นแต่คือมันมีหลายตัวนอกจากไอ้ตัวยูโรน้ำมันซึ่งบางทีมันสวนกันสองนันเลยต้องดูแล้วตัวไหนมันมีอ่าน้ำหนักมากกว่ากัน
ค่ะ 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 ค่ะ
อืมทีนี้ถ้าสมมติว่าเราดูอีกปัจจัยหนึ่งก็คือว่าปัจจัยเรื่องค่าเงินดอลลาร์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
หลายๆฝ่ายเนี่ยออกมาบอกว่าทางสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยเขาจะต้องมีการพิมพ์พันธบัตรออกมาจำนวนมากเนื่องจากว่าเอามาเร่งใช้การใช้จ่ายทาง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
ภาครัฐของเขาเนี่ยนะซึ่งจะมีผลต่อค่าเงินดอลลาร์แน่ๆซึ่งทำให้ค่าเงินของเขาเนี่ยอ่อนลงนะครับทีนี้ราคาทองเนี่ยแน่นอนว่ามันต้องมีผลกระทบ
ค่ะ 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 ค่ะ
ถ้าเราจะบอกว่าในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยเอ่อจะเป็นขาขึ้นมากกว่าขาลงเนี่ยเราพอจะบอกอย่างนั้นได้ไหมครับ
เออไม่ไม่เชิงนะคะใช่มันก็ต้องมาดูเพราะว่าครึ่งปีหลังมันก็จะแยกเป็น
ไม่เชิงนะครับ
quarter สาม quarter สี่อีก
ขอจะสิ
ใช่ค่ะมันก็มันก็
ละเอียดลงไปอีก
อืม
จะต้องมาดู detail อีกทีนึง แต่ว่าอาจจะดูเป็น range ไปดีกว่าว่าถ้าเราอยากจะเข้ามาลงทุนทองเนี่ยณราคาไหนที่เป็นราคาที่ที่น่าจะเข้ามา
ฮะ
น่าจะโดดเข้ามาแล้วคุณมนมองว่าราคาณราคาไหน
ลงทุน ค่ะ คืออย่างอย่าง
เป็นช่วงไหนฮะ
อ่าช่วง
ตอนช่วงเนี้ยค่ะ